Mohamed Salah ดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลกำลังเข้าใกล้การสร้างประวัติศาสตร์ในพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง โดยตั้งเป้าขยับขึ้นเป็นอันดับ สี่ ในทำเนียบดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของลีกซาลาห์จ่อแซงแอนดี้ โคล ปัจจุบันซาลาห์ทำไปแล้ว หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ประตูในพรีเมียร์ลีก โดยแบ่งเป็น สอง ประตูกับเชลซี และ หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประตูกับลิเวอร์พูล ทำให้เขาเป็นนักเตะต่างชาติที่ยิงประตูในพรีเมียร์ลีกได้มากที่สุด แซงหน้าเซคิโอ อเกโรที่ทำได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ ประตู ขณะนี้ซาลาห์รั้งอันดับ ห้า ในทำเนียบดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของพรีเมียร์ลีก ตามหลังแอนดี้ โคลที่ทำไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ประตูเพียง สอง ประตูเท่านั้นลุ้นทำลายสถิติยิงจ่ายรวมต่อฤดูกาลนอกจากเป้าหมายในการแซงแอนดี้ โคลแล้ว ซาลาห์ยังมีโอกาสทำลายสถิติการมีส่วนร่วมกับประตูยิงและแอสซิสต์รวมกัน ต่อฤดูกาลมากที่สุดที่ สี่สิบเจ็ด ประตู ซึ่งเป็นสถิติร่วมของอลัน เชียเรอร์ และแอนดี้ โคล ในฤดูกาลนี้ ซาลาห์ทำไปแล้ว ยี่สิบแปด ประตูและ สิบแปด แอสซิสต์รวมเป็น สี่สิบหก ประตู ขาดอีกเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นก็จะเทียบเท่าสถิติเดิม และหากทำได้อีกสองครั้งก็จะสร้างสถิติใหม่ทันที ความสำเร็จกับลิเวอร์พูลซาลาห์มีบทบาทสำคัญในการพาลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ทับยี่สิบห้า โดยการทำประตูในเกมถล่มท็อตแนมฮอตสเปอร์ ห้าถึงหนึ่ง ซึ่งเป็นการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดสมัยที่ ยี่สิบ ของสโมสรเทียบเท่ากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด นอกจากนี้ซาลาห์ยังรั้งอันดับ สาม ในทำเนียบดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของลิเวอร์พูล โดยทำไปแล้ว สองร้อยสี่สิบสี่ ประตูจากการลงเล่น สามร้อยเก้าสิบเจ็ด นัด เป็นรองเพียงเอียน รัต สามร้อยห้าสิบหก ประตู และโรเจอร์ฮัน สองร้อยแปดสิบห้า ประตู ด้วยฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยมและความมุ่งมั่นในการทำลายสถิติต่างๆ ซาลาห์ยังคงเป็นกำลังสำคัญของลิเวอร์พูลและพรีเมียร์ลีก และแฟนบอลทั่วโลกต่างจับตาดูว่าเขาจะสามารถสร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ได้อีก หรือไม่ในฤดูกาลนี้